ค่ะกินไปในต่างแดนแฟนเพจนะคะ วันนี้ค่ะ จะมาเสนอของหวานค่ะ เยลลี่รสสับปะรดรสสตรอเบอรี่ และข้าวหน้าไก่ข้าวหน้าเป็ดที่ร้านค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ อร่อยเด่นอันนี้เอามาให้บิ๊กบอสคิมค่ะ เป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ ข้าวหน้าไก่ ใส่เม็ดงา ใส่อะโวคาโด แล้วก็มีสาหร่ายค่ะ ที่ร้านเราขายนะคะ เชิญได้เลยค่ะ Take away ค่ะ มาส่งถึงบ้านสั่งได้เลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เหมือนอาหารไทยเลยค่ะ เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของญี่ปุ่นนะคะ ก็มีไก่ทอด มีสาหร่าย แล้วก็มีงาดำงาขาวค่ะ อาหารไอ้นี่อยากกินของหวานนะคะ เยลลี่ของเดนมาร์กค่ะ อยากกินมากก็เลยลองทำเองซองละสิบโครนเองค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ